ไปต่อกันเลยครับกับ สิบ เมนูขายดีที่สุดที่ครัวเตยหอม มาถึงอันดับที่ เก้า ครับกับเมนูกุ้งผัดผงกะหรี่ราดข้าว ในหนึ่งจานผมให้กุ้งสี่ตัวนะครับ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ต้นหอมขึ้นช่าย แล้วก็พริกชี้ฟ้าเขียวแดงเตรียมไว้รอได้เลย ส่วนข้าวสวยผมให้ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ อันดับแรกเราไปเตรียมในส่วนของไข่ไก่กันก่อนครับ ตอกไข่ใส่ถ้วยไว้รอได้เลยหนึ่งฟอง แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพริกเผาสองช้อนโต๊ะครับ ผงกะหรี่อย่างดี หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะเอาที่ชอบเลยครับ แล้วก็นมสด สอง ช้อนโต๊ะใส่ลงไปได้เลย หลังจากนั้นตีแค่พอเข้ากันสักเล็กน้อยก็พอครับ พักไว้ก่อน เสร็จแล้วเปิดไฟตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปสักสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยกระเทียมสับของเรา ใส่ลงไปได้เลยครับ หลังจากที่กระเทียมสับของเราหอมได้ที่ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ครับ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันสักประมาณหนึ่งนาที เพื่อนๆสามารถเพิ่มน้ำซุปได้เล็กน้อยนะครับ แต่อย่าใส่เยอะ ในส่วนของเมนูกุ้งผัดผงกะหรี่ราดข้าวนะครับ ที่ร้านขายในราคาจานละ ห้าสิบบาท เพื่อนๆคิดว่าถูกไปหรือแพงไป คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย หลังจากที่ผักของเราเริ่มสุกได้ที่ผมจะปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักรอบนึง อย่าลืมชิมรสชาติด้วยนะครับ หลังจากที่เราผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ชิมรสชาติเรียบร้อยแล้วก็ใส่กุ้งของเราลงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่กุ้งของเราสุกได้ที่ครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ใส่ไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลย หลังจากนั้นก็รอให้ไข่ไก่ของเราเซตตัวสักประมาณครึ่งนาที แล้วค่อยใส่ต้นขึ้นช่ายและต้นหอมเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เพื่อนๆอย่าลืมใส่พริกไทยป่นสักสองเหยาะเพื่อเพิ่มความหอมด้วยนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ท่านใดที่อยากทำอาหารตามสั่งก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ ครัวเตยหอมยินดีแบ่งปัน และนี่ก็เป็นเมนูขายดีอันดับที่เก้าที่ครัวเตยหอมนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เมนูขายดีอันดับที่แปดครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมกันนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้